เอาเอา ขอบคุณหลายๆ Oh no!
เฮ็ดหยัง เอา เฮ็ดหายสองอัน
อืมหาอันเดียว
เฮ็ดหายสองอันเมื่อกี้เนี่ย ยกขึ้นบ่เห็นสักอันเลย
เจ๊
What? เอา ลงมา
เอ้าไปได้แล้วน่าจะไปให้ยังล่ะของแดงกันอยู่ไหมโอ้ย ฮะ
ของเงินเนี่ย
เอาแต่ส่งกันไปยัง
จะเล่นเกมไปเบิ้ง
เป็นเกม
อืมเดี๋ยวเธอได้เบิ้งได้วีซ่ามา
เอาเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
เอาใบหนึ่ง ร้อยหนึ่ง
เอาร้อยหนึ่งสิฮะ
มีบ่
เอา
เด้อ
เอา คือเอาออกมาได้
เก่งบ่
มันออกทางไหนล่ะ
ไปเลยไหลไปเลย
เต้
เออ
เออเคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
เก่งบ่เก่งบ่
เก่งอยู่เก่งอยู่ ไปยัง
หืม นี่ยังล่ะ
ซอยซื้อบักอื้อน้ำข่อยแน่
ขายจังไดนี่
นี่ ขายบ่แพงดอกหน่วยละยี่สิบห้าบาท
เงินละยี่สิบห้า
เออ สามหน่วยละสามหน่วยนี่เอาน้ำลอยนึง
สามหน่วยร้อย
แม่นสามหน่วยร้อย
แม่นบ่
แม่น เอากลับไปเนี่ย เอา ไอ้ซอยเคลียร์เกือบแม่ไม่ได้ไอ้ซอยเอาไม้ให้ เคลียร์เกือบแม่ โอ้ยสิก็มีสิ
อู้ อู้
นั่นน่ะกวาดเข้าไปนั่นน่ะ อืมมามามาเสียวขึ้น เสียวขึ้นเสียวขึ้น
What? ไปหยังบ่ดึง What? What? คงสิจืดๆเนาะบัดนี้เนาะ จืดๆจังซี่
สีจังไดก่อน
อืม ว้าว อืมครับ
แซ่บบ่
อืม
อืมจิ้มไข่มึงดูไข่ไข่อันน่ะไข่
ไปเถอะ
อืม
อืม
แซ่บบ่
จ้า ไข่ฟูดีนุ่ม
ผักบุ้งลูกผักบุ้ง
เอาพูดเด็
อ่า
อืมกรอบ
อื
นัวนัวนัวเข้ากันได้ดี
ม
เอาไปแซ่บจ้ะ
จังสี่เป็นได้ไหม
ว้าฝีมือดีขนาดเลย
เออเอา
แซ่บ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 
กินมันนี่แซ่บมากินมันหมด
แซ่บแซ่บแซ่บ